อ่าสวนของกำนันมีทั้งหมดกี่ต้นครับ
เฉพาะแปลงนี้นะสองร้อยสามสิบต้น
สองร้อยสามสิบต้นแล้วก็รวมทั้งหมดแล้วมีทั้งหมดกี่ต้นครับตอนนี้
ครับ รวมทั้งหมดก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ต้น
สองพันห้าร้อย ต้น สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกษตรกรนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์แอมโปรนะครับ ขอแนะนำกำนันติ๊กนะครับ ที่นี่ที่ไหนครับ
อำเภอเขาชะเมา
อำเภอเขาชะเมาครับ
ครับ
จังหวัดระยอง
จังหวัดระยอง
นะครับ นี่ก็คือสวนทุเรียนนะครับ อายุ ห้าปี
ห้าปี
ห้า ปี ได้ทดลองใช้แอมโปรชนิดน้ำเริ่มฉีดตั้งแต่ช่วงไหนครับกำนันครับ
ดอกบานแล้วก็มาช่วงหางแย้
ครับ
เจ็ดวันฉีดครั้งนึงเจ็ดวันฉีดครั้งนึง
เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่งอัตราส่วนผสมหนึ่งขวด
หนึ่งขวดต่อน้ำพันลิตร
ต่อน้ำพันลิตร ผลที่ได้เป็นยังไงครับ เห็นว่าช่วงนี้มีน้ำฝนถล่มโดนถล่มมา
ก็ ฝนตกหนักมาสองรอบติดๆเลย
ครับ
ก็พอฉีดไปแล้วก็ยังเห็นเนี่ยตามที่เห็นเนี่ยลูกที่เห็นเนี่ย
ครับยังอยู่ดี
ยังอยู่ดี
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 แล้วสวนอื่นๆที่รู้จักเขาว่ายังไงบ้างครับ
ก็มีแต่บ่นว่าร่วงหมด
ก็คือใช้แล้วนะครับขั้วเหนียวขึ้นดอกไม่ร่วงนะครับ แม้ว่าโดนฝนหนัก ก็เป็นอีกหนึ่งการใช้งานจริงของเกษตรกร ขอบคุณกำนันติ๊กมากๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ